สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องวันนี้พบกันวันพฤหัสสัปดาห์ที่ สามสิบสามในเทศกาล ธรรมดานะครับวันนี้พระวาจาของพระเจ้ามีสั้นๆนะครับจากบทสดุดีนะครับมีเขียนดังนี้ วันนี้อย่าทำใจดื้อรั้นแต่จงฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าเถิด วันนี้อย่าทำใจดื้อรั้นแต่จงฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าเถิด บทสดุดีที่เก้าสิบห้าข้อแปดนะครับ พี่น้องก็ได้บอกแล้วว่าพระวาจาสั้นๆจากบทสดุดีแต่ว่าเป็นพระวาจาที่เข้าใจง่ายเนาะเข้าใจง่าย อย่าดื้อ พูดภาษากันเราอย่าดื้อให้ฟังพระเป็นเจ้าถ้าพูดอย่างเงี้ยนะเอาง่ายๆก็คืออย่าดื้อ ฟังพระเป็นเจ้าใช่ไหม เอ่อดื้อรั้นหมายความว่าไงดื้อรั้นก็คือไม่ฟังพระเป็นเจ้านั่นก็คือเอ่อเอ่อ เมื่อรู้จักแล้วว่าพระเป็นเจ้าว่าอะไรสอนอะไรเสร็จแล้วก็ไม่ได้ทำก็ไม่ยอมทำอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ ให้เปิดใจที่จะรับฟังพระวาจาของพระองค์ รับฟัง คำสอนรับฟังสิ่งที่พระองค์ชี้แนะและบอกให้เราปฏิบัตินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าทำใจดื้อรั้น หลายครั้งมนุษย์เราเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยนะเราก็ไม่ได้ฟังแม้บางทีสิ่ง ที่เขาพูดนั้นมันถูกต้องสิ่งที่มีคนมาบอกเรานั้นมันใช้ได้และมันเป็นสิ่งที่เขาต้องปฏิบัติดังนั้นแต่ก็ไม่เชื่อไม่ฟังไม่ปฏิบัติแล้วก็ ไม่สนใจด้วยเพราะว่า มันมีสิ่งอื่นที่มาคอยดึงเราให้ออกไปจากหนทางที่ถูกต้องอยู่เสมอในในชีวิตประจำวันของเรานะในยิ่งเราเป็นคริสตชนเนี่ยเราก็มีพระวาจาของพระเจ้าที่ต้องหล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจของเราหัวใจของเรานะ เราก็บางทีเราไม่ฟังพระวาจาแต่เราไปฟังอย่างอื่นแทนไปฟังสิ่งที่หลอกลวงอย่างอื่นแทนไปฟังสิ่งต่างๆด้วยความโลภด้วยความอยากได้ด้วยความถูกใจของเราเราจะยึดชีวิตจิตใจของเราเป็นหลักและเราก็เลยไม่ฟังสิ่งที่พระเป็นเจ้าบอกเพราะหลายครั้งสิ่งที่พระเป็นเจ้าสอนที่พระเจ้าบอกเนี่ย มันก็แตกต่างจากความต้องการของเราจาก จิตใจที่เราต้องการนะพระเป็นเจ้าบอกอะไรเรา แน่นอนเรารู้แล้วคือบอกให้เรารักพระรักมนุษย์บอกให้เราเป็นคนดีนี่รู้แล้วอันนี้บอกทางไหนบ้างเนี่ยแน่นอนที่สุดก็คงไม่ได้ประจักษ์มาและให้เราเห็นแบบหน้าต่อหน้าอย่างนั้นพระเป็นเจ้าคงไม่ทำอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ บอกโดยผ่านทางสิ่งต่างๆอาจจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆก็ได้ใช่ไหม ออกโดยเหตุการณ์ต่างๆที่มันคอยติดเตือนใจเราบางทีเป็นสิ่งที่จะสะกิดใจเราก็ได้หรือจากคำเตือนคำสอนคำบอกของบุคคลอื่นก็ได้บุคคลอื่นในที่นี้อาจจะหมายถึง ผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้สอนเราโดยตรงพ่อแม่ใช่ไหม หรือพี่ป้าน้าอาหรืออาจจะเป็น เพื่อนเพื่อนของเราหรือบางทีก็เป็นบุคคลที่ น้อยกว่าเราอ่อนกว่าเราอีกบางทีหลายครั้งก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันบางที การกระทำของเด็กๆบางคนก็สอนเราได้เหมือนกันนะในในในชีวิตประจำวันที่เรามีเนี่ยต่างเหล่านี้คือ พระสุรเสียงคือเป็น น้ำพระทัยเป็นเสียงของพระบิดาเจ้านะอันนี้สิ่งต่างเหล่านี้เกิดขึ้นได้บางทีเราอาจจะเห็น เรื่องราวในโทรทัศน์ที่มันมีข้อคิดติดเตือนใจ เดี๋ยวนี้ในโทรทัศน์มันก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นมากมายมีเหตุร้ายต่างๆมากมายนะพี่น้องสังเกตไหม ข่าวแทบทุกช่องเลย ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับฆ่ากันเกี่ยวกับทำร้ายกันเกี่ยวกับการโกงกันเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆทั้งนั้นนะมันเยอะจริงๆนะในในปัจจุบันเนี่ยนะเราสังเกตได้นะครับแล้วก็ช่องนึงมีเรื่องนี้ประเดี๋ยวเปิดไปอีกช่องนึงก็เรื่องนี้เรื่องเก่าเนี่ยเอามาทำเป็นสกู๊ปมาเป็นเหตุการณ์มีจำลองภาพมีอะไรต่างๆการฆ่ากันยิงโดนตรงนี้ขี่นัดตรงนั้นขี่นัดอะไรต่างๆมันเป็นเรื่องเรื่อง ที่ ดูแล้วเนี่ยมันก็ จะว่าไงมันไม่ได้ จรรโลงใจอะไรเท่าไหร่มันทำให้เกิดความเพราะนั้น ในปัจจุบันเนี่ยข่าวที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นข่าวร้ายซะมากกว่าข่าวดีนะครับเพราะนั้นพระเป็นเจ้าบอกวันนี้ ถ้าเราได้เห็นได้เข้าใจได้มีอะไรที่มันสะกิดติดเตือนใจเราเนี่ยมันเป็น คำเตือนของพระเป็นเจ้าเนี่ยอย่าดื้อ ให้เราสุภาพถ่อมตนและน้อมรับฟังพระวาจาของพระองค์น้อมรับน้ำพระทัยของพระองค์ฟังเสียงของพระเจ้าเสียงของพระเจ้านั้นมาในรูปแบบต่างๆในชีวิตของเรานะครับด้วยเหตุการณ์ก็ตามด้วยคำพูดก็ตามด้วยแบบอย่างในสิ่งที่เราเห็นก็ตามนะล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จะสะกิดติดเตือนใจเราให้เข้าใจถึงน้ำพระทัยและพระเมตตาของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง คำเตือนสั้นๆง่ายๆที่พระเป็นเจ้าบอก อย่าทำใจดื้อรั้นหมายคนเราถ้าเกิดดื้อถ้าเกิดไม่ยอมฟังเนี่ยมันแก้ยากไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกับเราไปหาหมอเนี่ยถ้าเราไม่บอกอาการเราไม่ยอมรับว่าเราป่วยหรือว่าคนเมาเนี่ยไม่ยอมรับว่าตัวเองเมาจะขับรถอยู่ท่าเดียวฮะเอาอุ้มไปหน่อยอุ้มไปนั่งตรงพวงมาลัยจะขับไปได้มันไม่ใช่อ่ะใช่ไหมเมื่อ ขับรถไม่ได้ก็คือไม่ได้มันหมดสติไม่มีแล้วก็แต่ว่าไม่บางคนดื้อรั้นและเสร็จแล้วมันก็เกิดเหตุเลวร้ายขึ้นนะฉันใดฉันนั้นนะพี่น้อง พระเป็นเจ้าเตือนเราทุกวันในเรื่องราวในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นขอให้เราได้ ระมัดระวังและก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นเข้มแข็งนะครับและก็ฟังพระวาจาของพระเจ้าเสมอนะครับในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตนะครับในวันนี้ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิดอาเมน